นะ เอาหายใจสบายๆนะครับทำตัวสบายๆนะ อ่ามีท่านหนึ่งบอกวิธีการปฏิบัติของอาจารย์กล้วยทำให้ผมวางกิเลสลงได้อย่างมากเลยครับความทุกข์มันเบาบางลงจริงๆอนุโมทนาด้วยนะครับ อ่าโอเคทุกท่านกดหนึ่งเข้ามาพร้อมแล้วนะครับอ่าขอเชิญอาจารย์จุ๊บแจงนำขอขมากรรมครับ
หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตบุพพาคณามการังกโรมาเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
เอ่ยชื่อตัวเองนะคะสอนจังสุนทรธนกูล ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอตั้งจิตอธิษฐาน
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำผิด
ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำผิด
อกุศล
อกุศล
จากการกระทำผิด
จากการกระทำผิด
พูดผิด
พูดผิด
คิดผิด
คิดผิด
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
หากข้าพเจ้าเคยลบหลู่พระพุทธเจ้า
หากข้าพเจ้าเคยลบหลู่พระพุทธเจ้า
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระอริยสงฆ์
พระโพธิสัตว์
พระโพธิสัตว์
รวมทั้งการลบหลู่บิดามารดา
รวมทั้งการลบหลู่บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ผู้มีพระคุณ
ผู้มีพระคุณ
ข้าพเจ้าขอขมาในความไม่ละอาย
ข้าพเจ้าขอขมาในความไม่ละอาย
และไม่เกรงกลัวต่อบาป
และไม่เกรงกลัวต่อบาป
ซุบซิบนินทา
ซุบซิบนินทา
ใส่ร้ายป้ายสี
ใส่ร้ายป้ายสี
ชอบเพ่งโทษ
ชอบเพ่งโทษ
โยนความผิดให้ผู้อื่น
โยนความผิดให้ผู้อื่น
ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี
ยุยงส่งเสริมให้แตกความสามัคคี
ติดสินบน
ติดสินบน
หักหลัง
หักหลัง
เห็นแก่ตัว
เห็นแก่ตัว
และหากข้าพเจ้า
และหากข้าพเจ้า
เคยอธิษฐานในสิ่งผิด
เคยอธิษฐานในสิ่งผิด
และทำคำสาปแช่งทุกชนิด
และทำคำสาปแช่งทุกชนิด
ด้วยจิตริษยา
ด้วยจิตริษยา
อาฆาต
อาฆาต
พยาบาท
พยาบาท
ด้วยความโลภความโกรธความหลง
ด้วยความโลภความโกรธความหลง
จองล้างจองผลาญ
จองล้างจองผลาญ
เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ
เบียดเบียนผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ
โดยมีอวิชชา
โดยมีอวิชชา
กิเลส
กิเลส
ตัณหา
ตัณหา
อุปาทาน
อุปาทาน
มานะ
มานะ
ทิฏฐิ
ทิฏฐิ
รู้เท่าไม่ถึงการ
รู้เท่าไม่ถึงการ
เป็นเหตุให้อธิษฐานในสิ่งผิดเหล่านี้
เป็นเหตุให้อธิษฐานในสิ่งผิดเหล่านี้
ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้
ข้าพเจ้าขอถอนณบัดนี้
บัดนี้
บัดนี้
ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว
ข้าพเจ้าสำนึกผิดแล้ว
ในการกระทำทั้งปวง
ในการกระทำทั้งปวง
ด้วยกายวาจาใจ
ด้วยกายวาจาใจ
ข้าพเจ้าขอให้ท่านทุกรูป
ข้าพเจ้าขอให้ท่านทุกรูป
ทุกนาม
ทุกนาม
ทุกจิต
ทุกจิต
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกดวงวิญญาณ
ทุกภพทุกภูมิ
ทุกภพทุกภูมิ
โปรดงดโทษ
โปรดงดโทษ
อโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน
อโหสิกรรมให้เป็นอภัยทาน
ให้ขาดจากกันในชาตินี้
ให้ขาดจากกันในชาตินี้
ต่อจากนี้
ต่อจากนี้
ข้าพเจ้าจะพึงสำรวมระวัง
ข้าพเจ้าจะพึงสำรวมระวัง
ในการต่อไป
ในการต่อไป
ด้วยจิตที่นอบน้อมในการขอขมากรรมในครั้งนี้
ด้วยจิตที่นอบน้อมในการขอขมากรรมในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถึงซึ่งพระนิพพาน
ถึงซึ่งพระนิพพาน
ในปัจจุบันชาตินี้เทอญ
ในปัจจุบันชาตินี้เถิด
พุทธังอนันตัง
พุทธังอนันตัง
ธัมมังจักวาลัง
ธัมมังจักวาลัง
สังฆังนิพพานัง
สังฆังนิพพานัง
ปัจจโยโหนตุ
ปัจจโยโหนตุ นะครับ ขอให้ถึงธรรมทุกท่าน